นี่นะครับผมวันนี้วันที่ สิบเก้านะครับสิบเก้า มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับกับทีมงานกันตภณโซล่าเซลล์ของเราแล้วครับผม อันนี้มาอัดวิดีโอนะครับติดให้เพิ่นได้สามมื้อนะมาค้ำซุมื้อนะครับกันตภณนะ ค้ำทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์ <laughs> ใบอันนี้ติดอยู่ที่ จังหวัดสุรินทร์นะครับผม อันนี้เป็นปั๊มแฮนโดโลนะครับมาตรฐานระดับโลกคือเอาละแผงนะครับแล้วจะเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่หมดแล้วนะครับนะ ตัวนี้เป็น half cell ครับผม half cell นะ half cell นะครับ อ่าสี่ร้อยกว่าวัตต์นะครับสี่ร้อยกว่าวัตต์ เป็นปั๊มแฮนโดโลนะครับตัวนี้ท่อออกนิ้วครึ่งนะครับ เป็นปั๊มแรงครึ่งนะครับแต่ว่า เพิ่นลงปั๊มใหญ่แต่ว่าอ่าบ่อบาดาลเพิ่นรับประกันนะครับทีมงานเขาบอกว่า อ่าได้น้ำบาดาลเนี่ยมันได้น้ำแค่สี่คิวนะครับ สี่คิว เจาะเจาะลึกจังเม็ด เนี่ยถาม เอ่อ เพิ่นเอิ้นหยังเขาเอิ้นลุงเนาะ ลุงลุงเสิร์ชเนาะ
ลุงเสริม
เออลุงเสริมนะครับผมเป็นไงครับพอใจกันน้ำบ่
ก็สิพอใจตัว <laughs> มันได้ประมาณนี้แหละครับ
ได้ประมาณนี้เนาะ
ครับ
ที่แรกว่าลองเบิ่งเขาว่าเจาะจะสิบ่ได้น้ำมันบ่
ครับ
เอออันนี้เขาเจาะไปหลายมันมีเจ้าหนึ่งเนาะที่ว่าไปเจาะไปสาม สามหลุมหรือมันบ่ได้เห็นบ่
ครับ
แต่ว่านี่ก็ยังดวงดีอยู่นะครับ
ครับ
เอาติดตั้งอยู่ไสครับนี่
ไอ้ ติดติดตั้งว่าติ
ถามว่าติดตั้งอยู่ไสบอกเพิ่นแหน่
เดี๋ยวนี้บ่
แม่นครับ
หม้องอยู่นี่บ่หรือจั่งใด
แม่นติดตั้งเฮาติดตั้งอยู่ไสนี่เฮาสูบน้ำอยู่ไสตอนนี้
อยู่นาครับอยู่นาอยู่โคกพะยูงครับ
ครับ
หมู่หก
อำเภอ
อำเภอ กาบเชิงครับสุรินทร์ครับ
จังหวัดสุรินทร์เนาะ
ครับ อยู่
แต่เพิ่นก็พอใจเพราะว่าน้ำเปิดจนว่านี่ครับเปิดเนี่ยเพิ่นเปิดจนว่า ไอ้ขางบ่อบาดาลจนสิพังนะว่าเปิดไว้ตลอดนะครับผมนี่ นะครับนะ ลงทุนทีเดียวครับใส่เงานี่รับประกันให้สองปีนะครับปั๊มแฮนโดโล ตัวนี้เป็นปั๊ม อ่าแรงครึ่งนะครับผม แรงครึ่งท่อออกท่อออกสองนิ้วแต่ว่ารถเดี๋ยวเพิ่นเป็นนิ้วครึ่งเพราะว่า อ่ามัน น้ำมันบ่ได้หลายบันไดเพราะว่ามันบาดาลสเปคบาดาลเขาเจาะเขาได้น้ำที่มันออกทันนะครับ ได้แค่สี่คิวนะ ปั๊มตัวที่ตัวนี้มันทำงานเก้าคิวครึ่งนะครับนะ เก้าคิว เก้าคิวขึ้นนะครับผมนะ เดินมาตรฐานนะครับเดินสายมาตรฐานบอแกเป็นบอหกนิ้วนะ นี่ครับบอหกนิ้ว นะครับเดินสายเสิร์ชกัน อันนี้มันใส่เสิร์ชเพราะว่ามันจะล็อกตู้ไว้เนี่ยมันไม่ต้องอยู่ข้างนอกนะครับ นี่ครับ มันปลอดภัยมันล็อกได้เพราะมันอยู่ไฮอยู่หน้านะครับมันก็มีเสิร์ชกันฝ้านี่ครับ protection นะครับ ปั๊มแรงครึ่งนะครับนะ เป็นแผง half cell มันจะเป็นกระป๋อแบบนี้ นะครับแต่รุ่นนี้มันจะบางนะครับนะถ้าใหญ่มันจะบางหน่อย แต่นี่ผมจะไปเล่นในตัวแข็งแล้วแต่ว่าเป็นของแท้ครับเบิ้ง งามจะเรียบนะ จะมีไดโอดอยู่ อ่าหกตัวนะครับมีหกตัวเป็นไดโอดนะครับเป็นไดโอดซิลิคอนเต็มเลยล่ะ นะครับว่างๆได้จะมาเบิ้งแล้วก็ให้เบิ้งว่ามันเป็นแบบไหน half cell ก็คือ เราบังบังครึ่งไหนครึ่งหนึ่งครับมันก็ยังทำงานนะ นะครับมันก็ยังทำงานดี half cell คือลดการสูญเสีย ครับ half cell มันจะลดการสูญเสีย สายมันก็จะสั้นนะครับ พวกสายมันก็จะสั้นแล้วเขาอนุกรมแผงเนี่ย อนุกรมเซลล์ก็คืออนุกรมครึ่งหนึ่งแล้วก็มาขนานกันอีก เป็นสองครึ่งนะครับ half cell ครับนี่คือ ข้อดีของ half cell นะครับผมนะ surge protection ป้องกันฟ้าพงฟ้าผ่ามีหมดนะครับ ตามใจต้องการ แต่ว่าถ้าเป็นคัตเอาเนี่ยมันจะทนนะครับ มันเป็นเซรามิกมันจะทนทานกว่าและเวลาเสียมาเนี่ยฟิวมันจะแค่ขาด แต่ว่าถ้า surge เนี่ยมันเป็น surge ล่อฟ้านะ ถ้าฟ้ามันลงมันเหลือจากแผงมาเนี่ย มันก็จะเผาตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันก็จะเสียนะครับ ถ้าลงมาแห้งมันก็จะแค่เบรกเกอร์มันก็จะทิป แต่ว่า surge กันฟ้าก่อนจะเข้า อ่าเบรกเกอร์เนี่ยเขาก็จะมีขนานมาเข้า surge นะครับ บวกลบนะครับ ดึงลงกาวลงดินไปนะครับ ผมนะ นะครับกันตภณโซลาร์เซลล์นะครับผม อันนี้ใส่สามแผงนะครับมันปั๊มแรงเครื่องแต่ว่าใส่สามแผงนะครับ ติดตั้งอยู่ที่ บ้านพยุงนะครับ อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับผม นี่ครับ สิได้น้ำอยู่สี่หาคิวครับตอนนี้ นะครับ มันก็เต็มทอยอยู่แต่มันก็ นี่ครับบ่ดีปานใดดอกเพราะว่าในน้ำมัน ได้แค่สี่หาคิวนะครับสี่คิว ว่าสเปคบาดาลแต่ว่าตัวนี้ทำน้ำเริ่มต้นแต่เก้าคิวตัวนี้ลงลึกนะ นะครับ อ่าเจ็ดเจ็ดสิบเมตรนะครับผมนะเจ็ดสิบเมตร นะครับ ก็ คนกับพอใจก็คือได้เรื่อยๆครับ ลงทุนทีเดียวครับผม ปั๊มพวกนี้มีข้อดีหลายอย่าง หนึ่งครับลงทุนครั้งเดียวไม่ต้องจ่ายค่าไฟฟ้ารายเดือนนะครับ ถ้าเป็นปั๊มไฟฟ้าเนี่ยครับ เดือนหนึ่งสูบแค่ อ่าห้าวันเท่านั้นนะห้าหกวันเท่านั้นนะครับแค่อาทิตย์ละครั้งแต่ว่าสูบทั้งวันเนี่ย ค่าไฟสี่พันขึ้นครับสี่พันขึ้นนะถ้าการเกษตรนะครับไปลองได้เลยเพราะว่าติดตั้งมาหลายงานแล้วครับผม นะครับ แล้วก็ข้อสองนะครับ ไม่ต้องดูแลนะครับท่านที่มีบ่มีเวลา ไม่ต้องดูแลเลยมาดูน้ำอย่างเดียวนะครับเป็นเดือนก็มาเบิ่งน้ำอย่างเดียวนี่ครับเพิ่นปล่อยไว้เพิ่นบ่ได้เบิ่งนี่ขาดหมดเลยนะ นะครับถ่วมน่องหมดเลยนะนี่คือมันแห้งนี่ครับนี่ เป็นห้อยอยู่นะนี่ครับเป็นรอยอยู่นี่นะนี่นะ มันปล่อยทิ้งสองมือยังว่าขาดหมดเลยนะครับนะ ข้อดีของมันคือไม่ต้องดูแลปล่อยทิ้งได้เลยนะครับ ถึงเวลาทำงานเองนะครับถ้าน้ำมันแห้งมันตัดเลยนะครับสำหรับแฮนดูโรนะ ถ้าน้ำแห้งมันตัดเลยน้ำขาดตัดเลยแล้วน้ำมาก็สูบต่อนะครับนะ นี่คือข้อสอง ข้อดีของข้อสามก็คือ เอ่อ ไม่ต้องมาปิดเปิด ไม่ต้องมาปิดเปิดบ่เที่ยว บ่เที่ยวมาปิดเปิดทำงานเองอัตโนมัตินะครับ นะครับนะ ข้อสี่ก็คือ เงินในกระเป๋าเหลือเพิ่มนะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าค่าไฟรายเดือนหรอกครับไม่ต้องไปใส่เครื่องสูบใส่น้ำมันนะครับให้มันสิ้นเปลืองนะครับนะ พอดีหลายอย่างเลยนะครับ นะครับ ประโยชน์หลายอย่างเลยโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็นี่ครับ งานของผมนะครับงานกันตภณก็คือใส่เสาปูนเป็นแบรนด์มาตรฐานเลยแหละ มาตรฐานเสาปูนคือว่าสามารถให้ลูกค้าต่อเติมได้คือ ถ้าพวกเป็นเหล็กมันจะเกิดสนิมนะครับถึงกาวไนได้มันก็จะเกิดสนิมนะครับแต่อันนี้ก็คือลดการสนิมเพราะว่ามันเป็นปูนทางเทิงก็เป็นกาวไนมันก็จะบ่มี อ่าลดรอยเชื่อมรอยหยังนะครับนะ ลดรอยเชื่อมและสามารถก่อปูนก่ออิฐก่อบล็อกได้เป็นห้อง จะให้เป็นห้องน้ำเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นห้องเก็บของเก็บตู้ไฟหรือว่าจะมีห้องไฟเป็นมีแบตเตอรี่เพิ่มเดี๋ยวจะ อ่าชุดนี้จะไป อีกชุดบนรถนะครับจะไปติดตั้งให้เพิ่มก็คือมีแบตเตอรี่เพิ่มมีแบตเตอรี่พร้อมนะครับนะ นะครับนี่ ชุดสามแผง half cell เหมือนกันนะครับ อ่ากดติดตามคลิปเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับวันนี้วันที่ สิบเก้านะครับ วันอังคารที่สิบเก้า มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม ครับนี่ก็ได้น้ำไหลเลยนะ เนี่ยสูบข้าวเดียวครับสูบ เทศข้าวเดียวแต่ว่าเพิ่น สูบไปไล่มันเพิ่นนี่แหละจนถ่วมหมดแล้ว นี่ครับนี่ เป็นรอยน้ำนี่นะ นะทุกร่องเลยนะ ถ่วมน่องหมดแล้วนี่ครับเพิ่นสูบใส่ อันนี้เพิ่น ก็มีทอต่อไปอีกนะ นี่ครับ ทุกร่องเลยนะ ครับเปียกจืนเบิดเลยจากที่แบบแห้งแล้งเลยนะ นี่ครับเจ้ามันกระด้องกระแดงนี่ได้น้ำแล้วก็เริ่ม เริ่มซืนเขาเอิ้นภาษาอีสานนะครับเขาเอิ้น มันซืนแล้วมันตื่นตัวนะครับนี่ จากที่มันเคยเหลืองๆเท่านั้นนะนี่คือ นี่ครับยังไม่ได้น้ำนี่มันเริ่มซืนแล้วครับ อ่ามันเริ่มแบบใบ แบบซืนนะไม่ได้น้ำนะเขาเอิ้นว่าในสดชื่นนะคือคนนะครับ สดชื่นนะครับผม อ่าสนใจติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์รายการนภนโซลาร์เซลล์ อันนี้รับประกันสองปีแต่ดูแลตลอดชีพนะครับนะมีอย่างก็โทรไปปรึกษาได้บ่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ นะครับคนหัดใหม่คนเก่าคนติดต่อเติมขยายอะไรก็โทรมาสอบถามปรึกษาได้ นะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ดนะครับผม อันนี้โทรได้ตลอด แอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรเพื่อนๆด้วยเบอร์โทรหรือว่าจะฝากข้อมูลไว้ ค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หกนะครับ คือสองเบอร์นี่ใส่มาสิบกว่าปีแล้วครับนะ แต่มาถึงคนติดตามนะมันจะมีเบอร์นี้ตลอดนะครับ อ่าอีกถ้ารุ่นแรกๆเลยแต่ก่อนสิบปีมันจะมี ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สี่ สอง สอง หก เจ็ด หนึ่งอะไรพวกนี้แหละ อันนั้นมันคือมันหายไปแล้วหายทั้งเครื่องไปเลยนะครับ อันนั้นมันสิบปีก่อน สิบปีให้หลังนะครับอันนี้ก็ใส่มาสิบกว่าปีแล้วสองเบอร์ ครับนะ นะครับเอาปิดให้เพิ่นไหลมันสิท่วมแล้วนี่ สิไปท่วมรถแล้ว นะครับ ก็ขอขอบพระคุณเพิ่นนั่นแหละ คุณลุงเสิร์ชเนาะ
ลุงเสริม
ลุงเสริมเสิร์ชก็เสริมผมก็จำ
อ่า
มันมีชื่อคือกัน อันนั้นมันเป็นของพ่อผู้ใหญ่เสริม <laughs> นะครับนะ
อันนั้นของ
ที่ติดอยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ แล้วก็จะไปติดต่อของลุงลุงหยังก็
ลุงยาว
ลุงยาวเนาะอันนั้นเพิ่นจะเป็นปั๊มหอยโข่งนะครับหอยโข่งนะ
ครับ ของลุงยาว
สามแผงเหมือนกันนะครับจะเป็นหอยโข่งแล้วก็จะมีอ่าไฟฟ้าพร้อมใส่ไฟฟ้าได้พร้อมนะครับ ผม
อยู่ไหม
ใส่ในบ้านได้พร้อมนะครับ ครับสนใจโทรมาสอบถาม
พออยู่เอาตัวไม้หรือเอาตัวนั้นตัดเปลี่ยนขึ้นมาโลดนะ
เอาขอบคุณครับผม
เออเอาตัวนั้นออกมาเลย